สวัสดีครับ ผมนายปาณภัทร ชนาพงษ์จารุนะครับรหัสนักศึกษา 67200169 นะครับ รายวิชา Computer Aided Design นะครับ รหัสวิชา 11211126013 นะครับ วันนี้ก็จะมาวาดภาพแบบ Rectangle Tool นะครับ ก็เข้าโปรแกรมนะครับ แล้วก็กด Sketch นะครับ เลือกเป็น Front Plane นะครับ <coughs> แล้วก็กดตรง Corner Rectangle นะครับ ใช้เป็นแบบนี้นะครับ ลากออกมาครับ แล้วก็มา Smart Dimension นะครับกำหนดขนาดด้านนี้ 50 นะครับ แล้วก็ด้านนี้ 50 ด้วยนะครับ ต่อมาก็ไป Corner Rectangle เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกเป็นแบบนี้นะครับ ลากจากจุดนี้นะครับ มาตรงนี้นะครับ ก็กำหนดขนาดนะครับ ด้านนี้ 30 นะครับ แล้วก็มาด้านนี้ 50 นะครับ ต่อมาก็กดตรงนี้นะ แล้วก็ three point center rectangle นะครับ ต่อมาก็กำหนดขนาดเหมือนเดิมนะครับ 50 นะครับ แล้วก็ ด้านนี้ก็ 50 นะครับ แล้วก็กำหนดมุมนะครับ ตรงนี้มาตรงนี้นะครับ 60 นะครับ ต่อมาก็ไปตรง three point อันนี้นะครับ three point center rectangle นะครับ ก็ลากจากจุดนี้นะครับ ลากจากจุดนี้มาตรงนี้นะครับ แล้วก็มากำหนดขนาดนะครับ ก็จากเส้นนี้นะครับ 50 แล้วก็เส้นนี้ 30 นะครับ แล้วก็มากำหนดมุมนะครับ จากเส้นนี้มาเส้นนี้นะครับ เป็น 135 นะครับ แล้วก็จะได้มาแบบนี้นะครับ ต่อไปก็ไปอันนี้นะครับ แล้วก็ parallelogram นะครับ แล้วเราก็ลากจากจุดนี้นะครับ แบบนี้ แล้วก็ไปแบบนี้นะครับ ก็กำหนดขนาดครับ เส้นนี้นะครับ 50 แล้วก็เส้นนี้ 30 แล้วก็มากำหนดมุมตรงนี้นะครับ มุมตรงนี้ 60 นะครับ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ก็ถ้าดูเป็น 3 มิติก็ Feature Extrude นะครับ เป็นแบบนี้ครับ ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ